ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับทริปของเรานะครับก็อยู่ที่ ปายเลโฮมสเตย์จันทบุรีนะครับผมวันนี้ก็ แอบหนีพี่เปามาอีกหนึ่งวันนะครับมาทำธุระที่จันทบุรีครับก็เลยเตลิดนะครับมาพักที่ปายเลนะครับ ก็มาตามรอยพี่เหมียวแกแกมาได้กระพงที่นี่นะครับสำหรับที่นี่นะครับก็จะเป็นโฮมสเตย์นะครับแล้วก็กินปูดูเหยี่ยวแต่ที่นี่ดีอย่างหนึ่งครับผม มีบ่อปลากระพงให้เราตกด้วยนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับด้านฝั่งนู้นเลยของบ้านพักนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเอาของลงแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวสำหรับภายในห้องพักนะครับไปครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปรีวิวภายในห้องนะครับวันนี้ผมจองเอาไว้เป็นห้องเบอร์หนึ่งนะครับสำหรับที่จอดรถนะครับก็จอดได้หน้าห้องพักได้เลยนะครับ นี่เลยครับสำหรับห้องของที่นี่นะครับ ก็จะมีทีวี ห้องเป็นห้องแอร์นะครับปรับอากาศนะครับ เตียงนะครับก็จะเป็นเตียง เอ่อ เตียงเดี่ยวสองอันนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจับหาจับจับจับคู่ใกล้ๆกันติดกันครับผม ภายในห้องก็จะมีผ้าขนหนู มีตู้เย็นนะครับแล้วก็ นี่เลยไดร์เป่าผมนะครับสำหรับเด็กๆมาเล่นน้ำนะครับ สบู่ นะครับยาสระผมแล้วก็มี ไวไฟ นะครับของที่นี่นะครับนี่เลยครับผมสำหรับรหัส ไวไฟ ครับ ไปครับเดี๋ยวดูห้องน้ำกันครับแต่เข้ามานะครับที่นี่ไม่มีกลิ่นเลยนะครับกลิ่นหอมๆเลย ห้องน้ำก็ค่อนข้าง โอเคเลยนะครับนี่ แยกแห้งกับเปียกนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยครับผม ครับสำหรับที่นี่นะครับกินข้าวมื้อแรกนะครับตอน เที่ยงนะครับไปครับเดี๋ยวไปดูรายอาหารเช้าของเอ้ยรายอาหารเที่ยงของที่นี่กันครับว่ามีอะไรกินบ้างครับผม มื้อเที่ยงของเรานะครับวันนี้นะครับก็จะมีนะครับไข่เจียวนะครับจอทอดนะครับแล้วก็จะมีส้มตำนะครับแกงจืดนะครับแล้วก็จะมีเอ่อหมูชะมวงนะครับเป็นอาหารของที่เมืองจันทร์นะครับแล้วก็จะเป็นนะครับ ปูผัดผงกะหรี่นะครับผมนี่เลยครับผมกับข้าวของเรานะครับไปครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันต่อแล้วก็เราจะไปตกปลากันครับ ครับก็หลังจากที่เราลงเบ็ดได้สักพักหนึ่งครับแป๊บเดียวครับผมหันหลังแป๊บเดียวแต้มแรกมาแล้วครับผม นี่เลยนะครับ ก็เป็นกระพงไซส์ไซส์กำลังทอดนะครับผมนะครับผมสำหรับที่ปลายเลโฮมสเตย์นะครับ บอกเลยครับ วันนี้เหมาบ่อเลยครับ ผมมีคนผมตกอยู่คนเดียวไปครับเดี๋ยวเราหาแต้มมันต่อครับผม ครับก็หลังจากที่ได้ปลาตัวแรกขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ตอนนี้นะครับลงเบ็ดครบทั้งหมดสามคันนะครับก็ตีหน้าดินไว้หนึ่งคันนะครับแล้วก็ลอยทุ่นไว้สองคันนะครับ ก็ตัวแรกพูดถึงว่าตีปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับสำหรับกระพงไซส์ไซส์ทอดนี่แหละครับ ก็เรามารอรอมารอลุ้นดูครับผมก็ จุดที่พี่แกมาพี่เหมียวแกมานะครับได้หลังป้ายแกบอกว่าได้หลายตัวก็จะเป็น เอ่อจุดตรงกำด้านนี้ครับนี่ครับ จะเป็นกำด้านฝั่งนี้จะเป็นกำช่วงกำช่วงนี้ประมาณนี้ครับผม ก็น้ำค่อนข้างไม่ลึกนะครับผมว่า ก็เดี๋ยวตกไปสักพักครับช่วงประมาณสี่โมงครึ่งที่นี่ก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับกิจกรรมของเขาของเขาก็คือพาเราไปกินหอยนางรมนะครับที่เขาเลี้ยงเอาไว้นะครับแล้วก็ สามารถวันนี้วันนี้ไม่มีลูกค้าผมสอบถามน้องๆที่ล็อบบี้ว่าพี่สามารถเอาเบ็ดตกปลาไปได้สามารถไปตกได้นะครับตรงจุดที่เขาพาเราล่องไปนะครับผมก็เดี๋ยว สี่โมงเดี๋ยวก็เปลี่ยนตีหน้าดินสองคันแล้วก็เอาไว้ที่นี่คันหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวไปรอลุ้นดูครับที่ที่หมายข้างนอกนะครับว่าจะมีตัวไหมครับไปครับ ยังไงเอาตาย น้องครับเดี๋ยวเอาเชือกมัดลากไว้เลย
ถ้าขึ้นไม่ได้ก็เอามันไว้นี่แหละ ถ้ามันยากก็เอาไว้นี่แหละ
โอ้โห โอ้ยห้าสี่คนเลยครับ ครับก็สำหรับน้องสตาฟนะครับที่นี่นะครับก็บริการดีมากๆเลยนะครับดูแลเราเป็นทุกอย่างเลยนะครับบริการค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับที่ปายเลโฮมสเตย์ครับ ครับก็หลังจากที่เราล่องแพกันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงนะครับกับข้าวมื้อเย็นที่นี่นะครับเริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับเป็นต้นไปนะครับสิ้นสุดประมาณสามทุ่มนะครับครัวจะปิดนะครับก็สามารถรับประทานต่อได้เรื่อยๆนะครับอาหารที่นี่นะครับก็จะมีนะครับปูมีกุ้งเผานะครับมีต้มยำทะเลนะครับมียำหอยนางรมนะครับปลากระพงทอดน้ำปลาทีเด็ดของที่นี่นะครับผมว่าข้าวผัดโคตรอร่อยเลยนะครับผมกับข้าวที่นี่เติมได้ทุกอย่างนะครับจุกๆนะครับ ถือว่าอาหารค่อนข้างสดเลยนะครับที่ผมไปชิมมานะครับที่นี่นะครับ เอ่อรสชาติดีมากนะครับ แอบกระซิบเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับของที่นี่นะครับก็บุฟเฟ่นะครับสำหรับวันที่เราไปนะครับก็จะมีบุฟเฟ่เป็นบุฟเฟ่แอลกอฮอล์นะครับอันนี้เติมไม่อั้นเลยนะครับจุใจเลยนะครับสำหรับสายดื่มนะครับผมไปนะครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับกินเสร็จแล้วสามารถนั่งร้องคาราโอเกะได้เลยนะครับที่นี่นะครับก็จะมีบริการคาราโอเกะด้วยนะครับช่วงเย็นๆนะครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงแล้วครับก็ น้ำขึ้นเต็มแล้วครับเต็มบ่อแล้วครับตอนนี้ครับผมก็ผมเพิ่งลงเบ็ดไปหนึ่งคันนะครับ ก็ลอยทุ่นเหมือนเดิมครับผม แต่ก็ยังเงียบๆอยู่เลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูรายอาหารเช้าที่นี่กันครับว่าจะมีอะไรกินกันครับผมสำหรับ ปายเลโฮมสเตย์ครับผมช่วงเช้าๆครับบรรยากาศที่นี่ถือว่าดีมากครับ นี่นี่มีการมีการทุนผมมีการ นี่ ไปครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าครับผม ครับสำหรับอาหารเช้าที่นี่นะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็จะมีขนมปังปิ้งนะครับ มีไส้กรอกนะครับ มีไข่ดาวนะครับ แล้วก็จะมีข้าวต้มนะครับ ให้เราด้วยนะครับ ผมกาแฟโอวัลตินนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ ผมช่วงเช้าๆนะครับ นี่เลยครับข้าวต้มของเขาก็จะเป็นข้าวต้มหมูนะครับ นี่เลยร้อนเลยครับผม สำหรับการจองที่พักที่นี่นะครับ ก็ผมนะครับจองไว้นะครับในเพจของปายเลโฮมสเตย์นะครับจันทบุรีนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ภายในเพจนะครับเอ่อกิจกรรมของที่นี่มีล่องแพดูเหยี่ยว แล้วก็พาเราไปกินหอยนางรมนะครับบ่อในบ่อปลาในกระพงนะครับ สามารถตกปลาแล้วก็สามารถเอาออกได้เลยนะครับ เอากลับบ้านได้เลย ตกได้เยอะตกได้น้อยเอากลับบ้านได้เลยนะครับ ผมทริปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เราได้ทำคลิปต่อไปนะครับทริปหน้าเราจะไปไหนกันต่อ เดี๋ยว ไปติดตามกันได้เลยครับผม